เอาละครับตอนนี้ทุกคนนะครับที่กำลังติดตามดูรายการถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ครับเราอยู่กับรายการการแข่งขันการกินมาม่าเผ็ด เกาหลีเกาหลี
เกาหลี
มาเลยครับผู้แข่งขันของเราครับ
ไม่ได้หัวเราะ
โดยกฎการแข่งขันนะครับจะมีอยู่ว่าเราการแข่งขันก็จะมีอยู่ว่าการแข่งขันจะแบ่งทั้งหมดสองทีมครับทีมละสามคนนะครับตอนนี้ และการแข่งขันมีง่ายๆว่า
มึงจะใกล้อำเฮียอะไร
การแข่งขันมีอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ การแข่งขันนะครับมีอยู่ว่า ทีมไหนเป็นผู้กินหมดก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยส่วนทีมที่แพ้จะรับบท ลงโทษ เอาประจำที่ครับประจำที่เลย
ทำมึงกินก่อน
ผมจะนับถอยหลังครับผมบอกว่าโกขึ้นเริ่มเลยเอาเร็วที่สุดที่ทำได้
ยัง
ยังไม่ลงโทษเอาเริ่มก่อน เอานะครับ one two three go
โอ้ย ชิบหายกูไม่มีน้ำ เฮ้ยไหวป่ะฟุก
เอาแล้วครับตอนนี้ทีม
ชิบหายแล้ว
ทีมที่สองครับนำโดยทีมนะครับเลยเอาไปนายเชนครับ กินต่อเนื่อง โอ้ Cho Kun อีกทีนึงเขาได้กินมาแล้วครับตอนนี้กินไปแล้ว อืมกิน เขาเริ่มรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกกันแล้วนี่มีการเกาหัวมีการเกาหัว
ไอ้เหี้ยคืนไม่ลงนะครับ
เกาหัวตอนนี้ โอ้บุญคงกินอย่างไม่สนใจเลยกิน โอ้ แชมป์ครับแชมป์จากทีมหนึ่งครับวันนี้เขาขึ้นสมองขึ้นสมอง
บุญพงษ์ครับโอ้โห
ดูไปดูในถ้วยเลยดูในถ้วยเลยเท่าไหร่
อืม โอเชนสายหน้าครับจากทีมที่สองครับกินโอ้กินเข้าไปแล้ว โอ้โห
โอ้โห
โอ้ต่อเนื่อง combo combo
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ทีมมาครับทีมสองก็ยังหมดแล้วนะทีมหนึ่งกำลัง
ไม่เราไปทิ้งเอาไปทิ้ง
อ๋อเดี๋ยวครับ
ดูครับดู
ตอนนี้สูสีครับดูจาก
โอ้โหแตกครับ
ปริมาณขนาดนี้ โอ้มีคนแตกมีคนแตกทีมทีมแตก
โอ้ทีมทีมนี้ทีมนี้ไม่ต่อไม่ได้นะครับไปต่อยังไม่ได้นะครับ
ต่อเนื่องครับทีมนี้เขายังกินต่อเนื่องครับแต่ทีมนี้มากำลังไม่ลงอ่ะเจอนี่อยู่ เดินไม่ไหวแล้วเดิน อันเดินไม่ไหวแล้วตอนนี้ ก็เจอพลังมาเผ็ดเกาหลีเข้าไป
คำหนึ่งนะ ใกล้แล้วครับทีมนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ
เฮ้ยฟุกความหวังฟุกกันจะหมดแล้วฟุก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฉยๆว่ะ นี่คือสภาพหลังกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะตอนนี้ โอ้เฉยๆว่ะ ด้าแดง
ดูดูพี่พีมนะครับ
เรากินน้ำเซ็กซี่นะครับ ให้กูหน่อย
พิธีกรครับ
นี่นะครับคือผลจากการแข่งขันการกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับมันจะมีผลข้างเคียงนิดหน่อยนะครับนะครับก็มีแสบปากแสบคอไปบ้างนะครับ เอาเลยครับตอนนี้นะครับ ผลการแข่งขันได้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้มาดูนะครับ แล้วมาดูกัน มาดูกัน มาดูนะครับ มาดูกันว่าใครเป็นฝ่ายชนะนะครับ และ
กูอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
กูอยู่นี่
และนะครับตอนนี้ ผลการแข่งขันได้ออกมาว่าผู้ชนะก็คือ ทีมที่หนึ่งนะ ให้กับพวกเขาด้วยนะครับเอาละครับ ถ้าทีมไม่แพ้นะครับอาจจะเป็นโชคร้ายสักหน่อยนะครับ เรามาดูบทลงโทษกันเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ โดยบทการลงโทษที่ตัดสินออกมาเนี่ยเราจะมีอยู่ว่านะครับ ให้เป็นการเตะบอลอัดกำแพงนะครับ โดยการที่ให้ทีมที่แพ้นะครับมาทำการปั่นจิ้งหรีด ยี่สิบ ที จากจากนั้นนะครับ เราจะทำการให้เขามาเตะบอลอัดใส่ทีมที่ชนะเขาเรียกเป็นกำแพงสำหรับทีมผู้ชนะนะครับทำการอัดกำแพงนะครับ ตอนนี้เชิญชมกันได้เลยครับทุกคน เอาละครับ เริ่มได้
กูไม่อยู่กลางเลยไหมวะไม่อยู่กลางเลยอ่ะ สองเล่นแล้วดิ เฮ้ยมึงมึงเรียงกันดิมึงเรียงกันดิ
มึงอะแพ้
ชนะมึงอย่าลากกูดิ
เจอยู่หน้ากูมึงแพ้อะ หน้าดี ก้มก้มต่ำๆดิ เราเวน
เก้า
เอาละครับตอนนี้ชุดต่อไปเริ่มได้ แปด เก้า ยี่สิบ
Nope.
เป๊ะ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 ดิ เอาละครับตอนนี้เป็นคนสุดท้ายนะครับเริ่มได้ มาแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว งานรอบบนงานรอบงานรอบ เฮ้ยยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ยี่สิบ
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าดิ
มันไม่ไหวอ่ะดู เอาเลย ห้ารอบก็ไม่ไหวแล้ว แม่งเลยกระชากคอกู ก็จบแล้วนะครับสำหรับบทลงโทษนะครับโอเคนะครับสนุกกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับโอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่ก่อนเจอกันใหม่ขอเจอกันใหม่ไหมรอบเจอกันใหม่อีกรอบนึง
อ่ะทำไม จะเจอไงวะเอาไงวะ
เอาใหม่แบบเดิม
เราก็ ขอเจอกัน ใหม่นะครับตอนนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ใหม่
เอาใหม่เดี๋ยวดูคิดก่อน โอเคนะครับส่วนตัวพวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วทุกคนมาพบกันใหม่นะครับ